สวัสดีค่ะ วันนี้มีของมาส่งค่ะ วันนี้มีทรายแมวมาส่ง ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองนะคะ สั่งทรายแมวมาให้เด็กๆค่ะ แล้วก็มาได้จังหวะพอดีเลยค่ะ มาได้จังหวะพอดีที่ทรายแมวเราหมดเกลี้ยงพอดีเลยเนาะ ท่านสั่งมาให้ถึง12ถุงเลยค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณหนาแล้วก็คุณเบิร์ตมากๆเลยนะคะ ท่านทั้งสองเมตตาแม่กิ่งมาเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารของเด็กๆบ้าง แล้วก็ ทรายแมวเนี่ยค่ะ เพราะว่าท่านก็เล็งเห็นว่าทรายแมวนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับคนเลี้ยงแมวระบบปิด แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณหนาแล้วก็คุณเบิร์ตมากๆนะคะ แม่กิ่งก็ขอให้ท่านทั้งสองแล้วก็ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็มาดูเด็กหลังบ้านกันค่ะ มาดูเด็กหลังบ้านของเราเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ทองกวาวรายงานตัวคนแรกค่ะ แล้วก็มาพี่ทองทิว พี่ทิวครับ พี่ทิวน่ารักค่ะ แล้วก็ทองสุกค่ะ ทองสุกปลอกคอสีชมพู ข้างบนจะเป็นลักกี้ แม่กำไลทองของเราค่ะ แม่กำไลทองอยู่กันครบนะคะ เด็กๆ อันนี้คือทองสร้อยค่ะ ทองสร้อยแมวเปอะของเราขี้อ้อน นางอ้อนแม่กิ่งมากมายเลยนะคะ อันนี้คือพยายามปีนตัวแม่ อยากให้แม่อุ้มนะคะ แต่ว่าพอแม่อุ้มเนี่ย แป๊บเดียวกระโดดลงเลยค่ะเขา ขอให้แม่ได้เอาแขนอุ้ม อุ้มเสร็จนางก็กระโดดลงจากตัวแม่อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้ตลอด ทองสร้อย ก็ไม่คิดนะคะว่านางจะเป็น แมวที่ขี้อ้อนได้ จากที่เป็นแมวที่เหี้ยวสุดๆเนาะ ถ้าท่านใดที่เคยติดตามกันมาตั้งแต่ต้นๆจะเห็นทองสร้อยแล้วจะรู้ว่านางเป็นแบบไหน รักมากมายค่ะ เด็กหลังบ้านกลุ่มนี้ อ้อนหอมกันทุกวัน เราจะกอดจะหอมกันทุกวันนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็น แม่กิ่งชอบหอมชอบฟัดเด็กพวกนี้ค่ะ เพราะว่าพวกเขารักแม่มาก แม่ก็รักพวกเขามากเหมือนกันค่ะ แมวเปิดใครว่าไม่สวยสำหรับแม่กิ่งเมื่อก่อน อาจจะมีความคิดเหมือนกันค่ะ แต่พอทุกวันนี้พอได้เลี้ยงแล้วเนี่ย เปลี่ยนความคิดเลยค่ะ อันนี้มองครับ วาย หาวเหรอลูก นอนยังไม่พอ มูทูมูทูนะคะ อันนี้ก็คนสวยทองสุกค่ะ อ้อนแม่นะคะ อ้อนแม่เรียกแม่ แมวดำอีกคนนึงค่ะที่แบบอ้อนมากๆของเรา สำหรับทองสุกน้อยเนาะ น้องคนเล็กของห้าพี่น้องเขาค่ะ ข้างบนนั้นลักกี้นะคะ ลักกี้มาทีหลังจะตามทันแล้วค่ะ เด็กๆกลุ่มนี้น่าจะไม่โตไปกว่านี้แล้วค่ะน่าจะอยู่แค่ประมาณนี้ละแต่ละคน จะสังเกตว่าเด็กๆบ้านแม่กิ่งอ่ะจะไม่ค่อยอ้วนมากอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาอ่ะได้วิ่งวิ่งไปวิ่งมา กระโดดโลดเต้นกันค่ะ พวกเขาก็เลยไม่ค่อยอ้วน แต่ก็แน่นทุกตัวนะคะแน่นทุกคน ทองสุกสวยไหมคะ โชว์ความน่ารักน่ารักของทองสุกนะคะวันนี้ ไหนไหนเงยหน้าก่อนลูก เงยหน้าส่งความน่ารักหน่อย ทองสุกน่ารักไหมคะ สวยไม่แพ้นะคะสวยไม่แพ้คนอื่นเลยสำหรับทองสุกของเรา ไม่มีใครสบายเท่าพี่ทิวอะ นอนจับจองพื้นที่สบายใช่ไหมลูก หอมชอบหอมซ้ายหอมขวากันค่ะแม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าบ้านอื่นเป็นอย่างแม่กิ่งไหมแต่แม่กิ่งเนี่ย รู้สึกว่ารักและผูกพันเด็กกลุ่มนี้มากๆแล้วก็แบบว่าหอมกันตลอดเลยค่ะ หอมจุ๊บกันตลอด พวกเขาก็ไม่มีเอามือตบอะไรหน้าแม่นะคะเวลาแม่หอมพวกเขาเนี่ยฟัดซ้ายฟัดขวาเนี่ย วันนี้ให้ดูความน่ารักของเด็กๆหลังบ้านกันนะคะเผื่อ พ่อแม่จะคิดถึงเนาะ เผื่อจะคิดถึงเด็กหลังบ้านกันบ้าง เด็กหลังบ้านของเราก็มีความน่ารักเยอะค่ะเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะความขี้อ้อนเนี่ยสุดๆเลยสำหรับแม่กิ่งแล้วเด็กหลังบ้าน แต่พวกเขาอาจจะไม่ค่อยได้กระโดดโลดเต้นเวลาที่แม่กิ่งถ่ายคลิปเนาะอาจจะมีแต่นอนตะมุตะมินอนปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยกันแบบนี้ แต่เวลาเช้าๆที่แม่กิ่งไม่ได้ถ่ายเนี่ยพวกเขาเล่นกันนะคะ กระโดดโลดเต้นคึกคักคึกคักเหมือนกันจากสวนหย่อมวิ่งมาโซนอีกโซนนึงแล้วก็วิ่งมาโซนตรงครัวตรงนี้ค่ะ3ช่วง3ล็อกของพวกเขาอะจะวิ่งไล่กัน สนุกสนานไม่แพ้เด็กในบ้านเลยค่ะ พี่ชับครับ พี่ชับรายงานตัวครับ ทองซับนะคะ วันนี้ทองซับอยากเข้ามาโซนครัวค่ะ เข้ามานอนโซนครัวกับน้องๆ แมวดำกวนจาของเรา พี่ใหญ่ อันนี้พี่ซับนี่สำหรับพี่ใหญ่ของโซนหลังบ้านนะคะ ดูลาเต้ ดูลาเต้ ลาเต้ครับ ตึงไปหมดเลยครับ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับดูรับชมเด็กๆนะคะ